สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Hamtung สำหรับวันนี้เป็น อี พี ที่สามแล้วสำหรับ Minecraft เอาตัวรอด Scp 100 วัน ถ้าพร้อมแล้วก็ไปชมกันเลยครับ ถ้าเกิดว่าเวลาทั้งหมดถูกย้อนกลับล่ะ มันจะเป็นยังไงกันนะ ผมก็อาจจะไม่ถูก Scp สามห้าสี่ หนึ่งสี่ ฆ่าก็เป็นได้ ในวันที่ สี่สิบเจ็ด ผมตื่นมาทักทายเจ้า สามห้าสี่ หนึ่งสี่ ก่อนที่ผมจะมาคราฟรั้วเหล็กและมานั่งซ่อมหน้าบ้านครับ จากนั้นไม่นานผมก็เริ่มมีไอเดียดีๆขึ้นมา ผมจึงมานั่งตัดไม้โอครับ แล้วก็ตัดเอาใบไม้ให้มัน drop ต้นไม้ออกมา เอ้างงดิ drop ได้ไง เอ้ย อันนี้ผมก็งงฮะ ในระหว่างที่ผมเดินทางเข้า ผมเผลอไปกดเปิดกระเป๋า แล้วก็เห็นว่ามีแว่นตาอยู่อันนึงครับ มันเป็นแว่นตา Scp หนึ่งเจ็ดแปด ครับ เป็นแว่นตาสามมิติ ผมว่าผมต้องต่อบล็อกสูงแล้วก็ลองใส่ดูแล้วล่ะ หลังจากที่ผมใส่ปุ๊บ สิ่งแรกที่ผมเห็นคือปีศาจครับ มันคือปีศาจที่วาร์ปไปวาร์ปมาได้ครับ นอกจากวาร์ปไปวาร์ปมาได้แล้ว มันยัง spawn ออกมาเรื่อยๆครับ ผมตัดสินใจถอดแว่นออกมาครับ แต่ก็มีวิญญาณตัวหนึ่งพุ่งเข้ามาหาผมฮะ ไม่ว่าจะตีมันไปเท่าไหร่หวดมันไปกี่ที มันก็ไม่ยอมตายให้ผมสักทีฮะ จนสุดท้ายผมก็เหลือหนทางรอดเพียงหนทางเดียวครับ คือการต่อบล็อกหนีครับ พอคิดว่าผมต่อบล็อกไปได้ไกลพอสมควรแล้ว ผมจึงตัดสินใจที่จะโดดลงน้ำไปฮะ ก่อนที่ในที่สุดผมก็กลับถึงบ้านไปได้อย่างปลอดภัยครับ ในวันที่ สี่สิบแปดถึงสี่สิบเก้า เนื่องจากมีน้องคนนึงส่งมาว่าเราสามารถใช้ pickaxe ในการฆ่าเจ้า Scp หนึ่งเจ็ดสาม ได้ ผมจึงทำการเดินทางมาหาเจ้า Scp หนึ่งเจ็ดสาม โดยเฉพาะเลย ผมได้ลองตีอยู่สักพักก่อนจะเห็นว่ามันตีได้จริงๆครับ ผมเลยใช้เวลาทั้งวันในวันที่ สี่สิบแปด ในการสังหารมันครับ หลังจากที่ผมฆ่าได้แค่ตัวเดียวฟ้าก็เริ่มมืดแล้วครับ ผมเลยตัดสินใจนอนก่อนครับ และวันที่ สี่สิบเก้า ผมก็ได้เริ่มมานั่งสังหารสองตัวที่เหลือครับ ก่อนที่จะไปเจอ Scp เจ็ดหนึ่งแปด ครับ ผมเลือกที่จะไม่สู้กับมันและต่อบล็อกหนีขึ้นมาครับ แต่ระหว่างที่ผมหาของอยู่นั้น ผมก็ได้บังเอิญไปเจอกับหินสีแดงครับ หรือ Scp สี่เจ็ดสอง ครับ หลังจากที่ผมวางไว้ที่พื้นแล้วมันก็เกิดอาการมึนงงขึ้นมาอย่างจังครับ จึงทำให้ผมต้องรีบเอามาเก็บเข้าที่เดิมครับ อาการนั้นถึงจะหายลง แต่ด้วยความอยากรู้อยากเห็นของผม ผมจึงได้วางลงมาอีกรอบครับ แต่รอบนี้มันกลับนานกว่าเดิมฮะ จนทำให้ผมต้องหนีออกมาครับ อาการมันถึงจะหายลงครับ ผมได้เลือกที่จะหนีออกมาข้างนอกทันทีฮะ หลังจากที่ผมเจออาการมึนงงนั้นไป แล้วก็มาพักกลางคืนนะ แต่ผมกลับลืมมันไปว่าในนี้มีเจ้า Scp เจ็ดหนึ่งแปด อยู่ จึงทำให้ผมเลือกที่จะนอนข้างนอกครับ ในวันที่ ห้าสิบ ผมได้เดินทางมาถึงบ้านครับ ในระหว่างทางผมก็เลือกที่จะตัดต้นไม้ระหว่างทางไปด้วยครับ เพราะผมเริ่มมีไอเดียใหม่ๆอ่ะ ผมหอบสังขารของตัวเองกลับมาถึงบ้านจนได้ครับ โดยแผนที่ผมวางไว้คือการคราฟรั้วครับ แต่ถ้าแค่นั้นไอเดียของผมมันก็ไม่บรรเจิดนะสิ ผมได้เตรียมพลั่วออกมาครับ แล้วออกมาขุดดินอยู่ข้างด้านนอกครับ หลังจากที่ผมขุดดินได้จำนวนหนึ่งแล้ว ผมก็นำดินทั้งหมดไปนั่งปูพื้นครับ หลังจากพลั่วพังผมจึงต้องคราฟพลั่วใหม่ครับ พร้อมกับที่เกี่ยวข้าวด้วยฮะ ผมได้นั่งพรวนดินจนเสร็จครับ พร้อมกับขุดทรายทั้งหมดครับ แล้ววางทรายใหม่เข้าไปเพื่อที่ผมจะวางอ้อยได้ฮะ ก่อนที่ผมจะเตรียมเมล็ดข้าวที่มีทั้งหมดมานั่งปลูกข้าวต่อครับ หลังจากที่ผมปลูกข้าวเสร็จ ฟ้าก็ยังไม่มืดเวลาก็ยังเหลือเยอะ ผมเลยใช้เวลาว่างที่เหลือครับ มานั่งสร้างรั้วสำหรับสัตว์หลายประเภทครับ ผมได้สร้างรั้วมาทั้งหมดสี่รั้วด้วยกันครับ ซึ่งรั้วหนึ่งจะเป็นไก่ รั้วหนึ่งจะเป็นหมู รั้วหนึ่งจะเป็นวัว แล้วก็รั้วสุดท้ายจะเป็นแกะครับ ก่อนที่ผมจะเริ่มออกไปตามล่าหาไก่ครับ แต่ด้วยความโชคดีระหว่างที่ผมล่อไก่อยู่หนึ่งตัว ผมบังเอิญไปเจอกับไก่อีกหนึ่งตัวครับ ก็เข้าทางเลยแหละ ไม่นานนักผมก็หอบสังขารมาพร้อมกับไก่สองตัวมาจนถึงบ้านจนได้ครับ แต่ก็ฟ้าก็เริ่มจะมืดซะแล้วนะ แต่ก็ยังดีที่ผมหอบมันมาได้ฮะ วันต่อมาผมเริ่มมานั่งขุดอ้อยที่มันเริ่มจะโตขึ้นฮะ ก่อนที่ผมจะนำมันทั้งหมดไปปลูกอีกฝั่งหนึ่งของเกาะครับ เชื่อไหมครับว่าผมแค่ปลูกอ้อยเนี่ย มันก็ตกดึกไปซะแล้วล่ะฮะ ในวันที่ห้าสิบสามผมเริ่มจะสร้างทางเดินครับ ให้มันเดินได้สะดวกขึ้นยิ่งขึ้นครับ ระหว่างบ้านของผมกับฟาร์มครับ หลังจากสร้างทางเสร็จเรียบร้อยแล้ว ผมจึงจำเป็นที่จะต้องหาหินครับ เพื่อที่จะไปสร้างบันไดครับ ผมนั่งขุดหินอยู่จนถึงกลางคืนเลยครับ ก่อนที่ผมจะมาสร้างเป็นบันไดครับ หลังจากคราฟทุกอย่างเสร็จผมก็รู้ตัวว่ามันมืดแล้ว ผมจึงตัดสินใจที่จะนอนตรงนี้ก่อนฮะ ในวันที่ห้าสิบสี่ผมเริ่มจะทำทางปูขึ้นไปครับ ระหว่างฟาร์มของผมแล้วก็บ้านของผมครับ แต่ยังสร้างไม่ทันไปไหนเลยครับ ผมจึงเลือกที่จะโดดเข้าไปใส่กับ Scp ตัวหนึ่งก่อนครับ มันคือสามห้าสี่หนึ่งขีดหนึ่งหกครับ มันคือเสือที่ลักษณะที่มีหินสีน้ำตาลและสีแดงผสมกันอยู่ในตัวครับ ผมจัดการมันได้ก่อนที่จะมานั่งต่อบล็อกต่อครับ ผมใช้เวลาไม่นานนักจนสุดท้ายผมก็ทำทางจนเสร็จครับ ระหว่างนั้นเองผมก็เลยมาท้ากับสามห้าสี่ตัวอื่นๆครับ ก่อนที่ผมจะเว้นเจ้าสามห้าสี่ขีดหนึ่งสี่ทิ้งไปก่อน เพราะมันแข็งแกร่งเกินไปครับ แต่อยู่ดีๆผมก็โดนมันกระชากลงในน้ำครับ แต่ยังโชคดีที่ผมรอดมาได้ครับ ถึงแม้ผมจะใกล้จะร่วงก็เถอะ แต่ไปมาสามห้าสี่ขีดหนึ่งห้ามันก็จะปีนขึ้นมาตามล่าผมอะผมเลยผลักมันตกลงไปครั้งหนึ่ง ไอ้ยะ ฉลาดจริงๆ แต่อยู่ดีๆในระหว่างที่ผมชมตัวเองอยู่นั้น เรื่องไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นครับ ท่านผู้ชมจำช็อตนี้ไว้นะฮะ มันเหมือนจะเป็นเรื่องที่ไม่มีอะไรใช่ไหมครับ แต่ว่าในระหว่างที่ผมเกี่ยวข้าวอยู่นั้นเอง ระหว่างที่ผมเกี่ยวข้าวและปลูกข้าวอย่างเมามันนั้น ท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นว่ามันเริ่มมีน้ำไหลขึ้นมาจากมุมซ้ายบนของแผนที่ครับ ใช่แล้วครับ น้ำมันมาท่วมครับ จนไก่ของผมหลุดออกจากคอกไปหมดเลยครับ ผมยังต้องทุ่มเวลาทั้งหมดในการลากไก่กลับคืนมาครับ ซึ่งน้ำถังเดียวเนี่ยกว่าน้ำจะหมดเนี่ยใช้เวลายังนานกว่าน้ำจะหมด และในตอนนั้นมันก็มืดซะแล้วครับ ผมเลยรีบทำการลากไก่เข้าคอกมาให้หมดครับ ก่อนที่จะรีบนอนในทันที ในวันที่ห้าสิบห้าไม่มีอะไรหรอกครับ นอกจากแค่ล่อแกะเข้ากรงค่ะ แต่แกะตัวเดียวเนี่ย ก็โคตรใช้เวลาโคตรจะนานเลยล่ะ มันแทบจะไม่ฟังผมที่เป็นเจ้าของเลยเว้ย กว่าจะล่อมันกลับมานี่โอ้ใช้เวลาเป็นปีเป็นชาติ โคตรจะนาน หลังจากที่ผมพามันเข้ากรงได้ก็ใช้เวลาไปอีกวันหนึ่งซะแล้วสิ ในวันที่ห้าสิบหกผมได้เริ่มเดินทางเข้าไปในป่า Scp อีกครั้งหนึ่งครับ เพราะว่าผมจะรู้สึกว่ามันมีทางหนึ่งที่ผมยังไม่เคยไปครับ นั่นคือทางเหนือของนั้นนะ แต่ก่อนอื่นผมต้องมาเคลียร์เจ้า monster ที่เกะกะผมอยู่ฮะ แต่ก็เป็นไปอย่างที่ผมคิดครับ ทางเหนือมันมีสิ่งที่ผมยังไม่เคยไปอยู่จริงด้วยครับ ผมได้มาเจอกับหอคอยอันหนึ่งครับ แต่ข้างในก็ไม่มีอะไรมากครับ ผมได้เดินตามทางมาเรื่อยๆก่อนจะมาเจอกับที่พักแปลกๆเขาให้ครับ ผมได้ลองเดินสำรวจดู และในที่สุดผมก็ได้เจอกับ ธนูที่โคตรจะพ่อแม่เทพเลยแหละ โคตร โอ พี อ่ะ ดูดิ โคตรจะโกง ผมสำรวจอยู่สักพักฟ้ามันก็มืดซะแล้วครับ แต่จากนั้นผมก็โดนหมาป่ารอบกัดซะงั้น ผมจึงจำเป็นที่ต้องฆ่าหมาป่าทิ้งไปก่อนครับ แต่ผมก็เกือบตายเหมือนกัน ผมเลยเลือกที่จะนอนก่อนฮะ วันที่ห้าสิบเจ็ดผมเริ่มสำรวจหลายๆอย่าง พอสำรวจเสร็จผมจึงได้เลือกที่จะเดินทางทันทีครับ แต่สายตาเฉียบแหลมของผมก็เหลไปเห็นถ้ำที่อยู่ไม่ไกลมานัก ผมจึงเลือกที่จะลองเข้าไปสำรวจทันที ข้างในมืดมากครับ แล้วก็เหมือนจะไม่ค่อยมีอะไรเลย ผมลูดของอยู่สักพักฮะ แล้วก็ไปเจอกับ เจ้าตัวอะไรไม่รู้อะผมเริ่มรู้สึกขวัญเสียครับ แต่ผมก็ยังเดินทางเข้าไปต่อครับ มันเหมือนคล้ายๆ dungeon นะที่ต้องเข้าไปเทียห้องเทียห้องไปเรื่อยๆครับ จากนั้นไม่นานผมก็มาถึงห้องรองสุดท้ายครับ ห้องรองสุดท้ายนั้นก็มีของที่ดีอยู่พอสมควรครับ เช่นธนูฮะ มันเป็นธนูที่ค่อนข้างดีพอสมควรเลยล่ะ หลังจากนั้นไม่นานผมก็เดินมาจนถึงห้องสุดท้ายครับ ห้องสุดท้ายมันมีเจ้า หลังจากนั่งเคลียร์ monster อยู่นานครับ ผมก็ได้เจอกับ Scp หุ่นไล่กาครับ ถ้าคิดว่าแค่นี้แย่ไม่แย่แล้วใช่ไหมมันยังมีแย่กว่านี้อีกครับ มันมีถึงสองตัวด้วยกันครับ แต่สุดท้ายผมก็กำจัดมันได้ครับ เหมือนตอนนี้ผมจะแข็งแกร่งมากแล้วแฮะ ผมจัดการมันได้ไม่ยากนะฮะ ก่อนที่จะลองเปิดหีบดู และมันก็เจอกับรองเท้าเทพอีกอันน่ะ โคตร โอ พี อ่ะ ผ่านไปอีกไม่กี่วันท่านผู้ชมจะได้เห็นประสิทธิภาพของมันครับ ว่ามัน โอ พี ขนาดไหน ผมได้เดินทางกลับทันทีครับ แต่ด้วยความโง่ของผมจึงทำให้ผมหลงมาเจอหมู่บ้านเดิมอะผมเลยเลือกที่จะลอง loot ของอีกครั้งหนึ่งครับ เพื่อจะยังมีของอะไรอย่างบางอย่างอยู่ ผม loot ไปสักพักก็เห็นได้ว่าท้องฟ้าเริ่มจะมืดซะแล้วครับ ผมเลยเลือกที่จะนอนก่อนนะ วันที่ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า มันไม่มีอะไรมากหรอกครับ นอกจากผมหลงอะแต่ก็ดูนี่ก่อนนะ ผมได้รองเท้าเทพมาฮะ มันสามารถเดินบนน้ำแข็งได้ ท่านผู้ชมดูดิ โคตรโกงอะ เดี๋ยวให้ดูเป็นขวัญใจสักนิดหนึ่งฮะแต่ก่อนอื่นผมต้องนอนก่อนนะวันที่หกสิบถึงหกสิบเอ็ดผมได้ลองเดินตะลุยน้ำดูฮะบอกเลยโคตร โอ พี ฮะถ้าแค่นั้นยัง โอ พี ไม่พอใช่ไหมนี่เดินผ่านแบบนี้ชิวๆเลยฮะบอกเลยตอนนี้โคตรเทพแต่เล่นไปเล่นมาก็เกิดความเบื่อครับผมเลยตัดสินใจที่จะกลับขึ้นไปด้านบนครับ ก่อนกลับมาเจอป่า Scp ในวันที่หกสิบเอ็ดครับ แต่ฟ้าก็เริ่มมืดผมเลยเลือกที่จะนอนที่ตรงนี้ก่อนครับ ในวันที่หกสิบสองผมได้เริ่มออกเดินทางต่อทันทีครับแต่ด้วยความสงสัยว่ามันจะยังมีอีกนิดนึงหรือเปล่าผมจึงลองมาสำรวจอีกนิดนึงครับเผื่อมันจะมีทางลับอะไรแบบนี้ไงแต่ว่ามันก็กลับจะไม่มีเลยฮะแต่ผมก็สงสัยอย่างหนึ่งครับว่าในห้องศูนย์เก้าหกมันอาจจะมีห้องลับอยู่ก็ได้ผมเลยตัดสินใจลองเดินออกมาดูครับแต่ปรากฏว่า มันก็ไม่มีอย่างที่คิดครับแต่ยังโชคดีไปที่พวกนั้นมันไม่เล็งและโจมตีผมฮะผมจึงรอดออกมาอย่างปลอดภัยครับ ผมกลับถึงบ้านในวันที่หกสิบสามฮะด้วยระยะทางที่ไกลผมจึงมีไอเดียใหม่ฮะนั่นก็คือการไปจับม้านั่นเองนะผมได้ซื้ออานมาจากร้านค้าครับพร้อมกับคราฟก่อเหล็กขึ้นมาฮะ แต่ด้วยความโชคร้ายของผมนะมันจึงทำให้ Scp สามห้าสี่ หนึ่งสี่ สปอนขึ้นมาอีกตัวหนึ่งฮะแต่ใครจะสนล่ะผมไม่สู้หรอกนะผมมาลูดของที่หมู่บ้านเวนดิโกฟครับก่อนจะไปเห็นม้าตัวหนึ่งฮะ ผมรู้สึกว่าผมถูกชะตากับเจ้าตัวนี้มากเพราะมันมีแค่ตัวเดียวในแมปผมหาตัวอื่นไม่เจอฮะผมเลยตัดสินใจจะจับตัวนี้ครับแล้วมันก็จับไม่ยากมากครับในสุดมันก็เชื่องขึ้นมาทันทีที่มันเชื่องง่ายอย่างนี้เพราะมันมีอยู่สองปัจจัยครับนั่นคือผมหล่อครับไม่ก็อย่างที่สองคือผมเท่ครับแค่นั้นแหละฮะ จากนั้นผมเลยใส่กอให้มันพร้อมกับอานครับแล้วก็เห่อของใหม่อยู่อีกสักพักหนึ่งฮะ ก่อนที่ฟ้ามันจะเริ่มมืดซะงั้นฮะ ก่อนที่ผมจะเลือกเข้าไปที่บ้านหลังหนึ่งครับ ก่อนจะนึกขึ้นได้ว่าผมก็มี name tag ติดตัวผมเลยตัดสินใจว่าจะตั้งชื่อมันครับและชื่อที่ผมตั้งคือว่ามายุทธครับมายุทธมายุทธโอเคนี่คือชื่อที่ผมตั้งอะมายุทธมายุทธผมได้เอาชื่อมายุทธยัดเข้าไปที่ตัวของมันครับก่อนที่ผมจะเลือกที่จะนอนฮะ ในวันที่หกสิบสี่ถึงหกสิบหกผมได้ไปเจอกับวัวสองตัวแล้วก็แกะหนึ่งตัวครับผมเลยตัดสินใจที่จะขี่ม้าและล่อมันกลับบ้านครับผมใช้เวลาวันถึงหกสิบสี่ถึงหกสิบหกใช้เวลาโคตรนานกว่าจะล่อมันถึงบ้านได้ฮะแต่ผมก็ต้องเสียสละเจ้ามายุทธไว้ที่หมู่บ้านเวนดิโกฟกันครับเพราะถ้าผมขี่เจ้ามายุทธผมอาจจะใช้เวลานานกว่านี้ในการลากแกะและวัวก็ได้ ผมได้ลากมันเข้ากรงทั้งหมดได้สำเร็จครับ ผมบอกเลยนะผมอยากเห็นจริงๆว่าลูกมันจะหน้าตาเป็นยังไงเนี่ยแกะดำแกะขาว <sighs> ในวันที่หกสิบเจ็ดถึงเจ็ดสิบสองเวลาทำงานใหญ่มันต้องใจต้องนิ่งใช่ไหมผมได้คราฟพั่วมาทั้งหมดสามอันนะแล้วก็มานั่งขุดดินครับ หลังจากที่ได้ดินมาระดับหนึ่งแล้ว ผมก็เลยเริ่มทำตามแผนที่ผมวางไว้ครับ แต่ก่อนอื่นผมคงจะบอกไม่บอกแผนนะว่าผมจะทำอะไรอ่ะ เดี๋ยวท่านผู้ชมก็รู้เอง แต่ยังไม่ได้ใช้งานจริง part นี้หรอกนะ แต่เป็น part หน้าต่างหากล่ะ อุ๊ยหิวน้ำจังแวะกินน้ำสักหน่อย จากนั้นผมจึงได้เริ่มละเลงรูให้เป็นไปตามแผนที่ผมวางไว้ครับ ท่านผู้ชมอาจจะรู้หลังจากที่ผมละเลงรูแล้วว่าผมจะทำอะไร แวะมาทักทายเจ้า Scp ซะหน่อย เดี๋ยวเบื่อกันก่อนอะ แก้เบื่อด้วยการเอาธนูเทพมาลองยิงเล่นดูฮะประสิทธิภาพก็ดีเกินคาดฮะ แต่ถ้าอยู่นอกบ่อผมคิดว่าประสิทธิภาพน่าจะโหดกว่านี้ฮะ ก่อนที่ฟ้าจะมืดแล้วผมเลยตัดสินใจนอนซะก่อนนะ ในวันที่ เจ็ดสิบสามถึงเจ็ดสิบสี่อะผมเริ่มทำการ เอาน้ำมาวางให้รอบๆฮะ ก่อนที่จะมานั่งพรวนดินครับ และเป้าหมายของผมก็คือ การปลูกพืชครับ ใช่แล้วฮะ ผมรู้สึกว่าเสบียงที่ผมใช้ตอนนี้มันยังไม่พอใช้ครับ ผมเลยว่าจะปลูกเพิ่มครับ เพราะว่าผมยังมีการต้องใช้เอาไปแบบเลี้ยงแกะเลี้ยงตัวเองแล้วก็เลี้ยงวัวอะไรพวกนี้ครับ แล้วก็ต้องเอาซีดไปเลี้ยงไก่ ผมจึงจำเป็นต้องปลูกข้าวเพิ่มด้วยครับ หลังจากปลูกข้าวเสร็จเวลาที่เหลืออยู่ผมจึงจะเอาเวลาทั้งหมดของผมมานั่งตัดอ้อยครับ ก่อนที่จะมาละเลงอ้อยให้เข้ากับทรายครับ และในวันที่ เจ็ดสิบห้า สงครามระหว่างผมกับเจ้า Scp สามห้าสี่หนึ่งสี่ จึงได้เริ่มต้นขึ้น ผมได้เตรียมของทุกอย่างให้พร้อม อย่างเช่นแอปเปิลทองสองลูก แล้วก็ลูกธนูอีกนิดนึงอะแต่ผมยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย เอ้ามันก็ตายไปตัวหนึ่งละ เอ้าผมงงเลยแฮะ ถึงแม้มันจะตายอย่างงงๆ แต่ว่าใครจะสนล่ะ ก็เป็นข้อดีของผมอะผมได้กินแอปเปิลทอง enchant แล้วก็โดดเข้าไปใส่กับมันอะผมตีมันอยู่สักพักหนึ่งอะก่อนที่จะรู้สึกว่าผมจะสู้มันไม่ได้แล้ว ผมจึงจำเป็นที่ต้องงัดไม้ตายเด็ดของผมขึ้นมาครับ ไม่ใช่แอปเปิลทอง enchant ลูกนี้นะ แต่มันคือ การออกจากเกมแบบลูกผู้ชายไงล่ะ ผมได้ออกจากเกมครับ เข้า single player ครับ พร้อมกับสร้างโหมดครีเอทีฟขึ้นมาครับ หลังจากเปิดห้องเสร็จแล้ว ผมจึงจำเป็นที่ต้องเอาคอนเดสแล้วก็เสกเจ้าสามห้าสี่หนึ่งสี่ขึ้นมา แล้วก็หามุมตีครับ ดูว่ามุมไหนตีมันเข้าครับ หลังจากที่ผมทดลองเสร็จแล้ว ผมจึงได้กลับเข้าเซิร์ฟหลักครับ และลองใช้จริงดูฮะและมันก็ได้ผลครับ ผมตีมันไม่นานนัก มันก็ตายให้ผมครับ และ quest วันที่ เจ็ดสิบห้า ผมของผมก็เสร็จสิ้นแล้วฮะ แต่มันยังไม่ทันค่ำเลยฮะ ผมเลยยังเลือกที่จะยังไม่ตัดจบคลิปดีกว่าครับ ก่อนจะไปฮะ ผมเลยเลือกที่จะเก๊กอยู่สักพักพร้อมกับเข้าโหมดเศรษฐกิจพอเพียงต่อครับ ผมเริ่มมาปลูกพืชอีกครั้งหนึ่งครับ เพื่อที่จะให้มันดูไม่โดดเดี่ยวเดียวดายเกินไปฮะ หลังจากปลูกเสร็จก็ถือว่าเป็นการจบ part ของวันที่ เจ็ดสิบห้า แล้วครับ ก็ถือว่าเป็นการจบ part ที่ สาม ของซีรีส์ Scp 100 วันแล้วครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วย ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะ part ที่ สี่ มาท่านผู้ชมจะได้ดูทันสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับผม